สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ทั้งหลายนะคะ วันนี้นิ่งก็จะมาเล่าชีวิตตัวเองนะคะต่อจาก EP ที่แล้วนะคะว่า ออกจากบ้านพี่สาวแล้ว ตัวเองออกมาทำงานโรงงานแล้วใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ ก็คือนิ่งก็ไปพี่เขาก็หาบ้านเช่าให้เนาะก็จะเป็นห้องเช่าที่อยู่ไกลกับโรงงานมากนะคะ แต่มันก็สนุกนะคะกับชีวิตตอนเป็นเด็กอายุ 20 เนาะปั่นจักรยานมาทำงาน ที่พักกับที่ทำงาน ถ้าปั่นจักรยานก็เป็น 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเรานั่งรถบัสแล้วก็ไปนั่งรถไฟ แล้วก็มาที่ทำงานก็เวลาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราต้องรอเวลารถไฟวิ่ง เวลารถไฟมาใช่ไหมคะ เพราะว่ารถเขาจะมาเป็นเวลาเนาะ ช้าก็ไม่ได้ เร็วก็ไม่ได้ ก็ต้องเราตอนครั้งแรกอะมันก็ไม่รู้เวลาในการที่จะไปขึ้นรถไฟเหมือนกันนะคะ แต่ก็โอเค 2-3 ครั้งก็ปรับตัวได้นะคะ ก็พอนิ่มออกมาทำงานโรงงานที่พี่เขาฝากงานให้ เงินเดือนก็ตอนนั้นอยู่ประมาณ 120,000 เยนใช่ไหมคะ 120,000 เยน สมัยนั้นก็คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะ 20,000 กว่าบาท แล้วนิ่มจะทำยังไงที่จะส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน เดือนละ 10,000 บาทใช่ไหมคะ นิ่งก็ต้องหาบ้าน พี่เขาก็หาบ้านที่ราคาไม่แพงเกิน แต่มันจะอยู่ไกลหน่อย พี่เขาก็พาเราไปดู แล้วก็สอนวิธีปั่นจักรยานเส้นทางเนาะ เส้นทางจากที่พักมาที่ทำงาน ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ในการปั่นจักรยานมาที่ทำงาน หรือว่าจากบ้านตัวเองไปสถานีรถไฟ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ในการที่จะขึ้นรถไฟไปที่ทำงานใช่ไหมคะ ก็พี่เขาก็สอนทั้งสองทาง นิ่งก็โอเค พยายามจำทางให้ได้เนาะ ทางที่จะปั่นจักรยาน ว่าไปทางไหนมายังไง เพราะว่ามันจะไม่ได้หลงทางใช่ไหมคะ เพราะว่าโอ้ทางไกลเหมือนกันนะ ในการที่จะปั่นจักรยานมาทำงาน 1 ชั่วโมงใช่ไหม หน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนมันก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกนี่ก็จะไปนั่งรถไฟเพื่อที่จะไป ที่ทำงานเนาะ ก็แล้วก็วันช่วงไหนหน้าหนาวเราก็ ไม่ปั่นจักรยานก็จะนั่งรถไฟไป นี่ จะส่งเงินทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทใช่ไหมคะแล้วก็ค่าเช่าบ้าน 30,000 สมัยนั้นมันก็ 30,000 กว่าเยนเนาะ 30,000 กว่าเยน แล้วก็ ตัวเองก็เหลืออยู่ 20,000 เยนใช่ไหมคะ 20,000 เยนแล้วก็ กิน ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะ ประหยัดที่สุด เชื่อไหมว่า อาหารนิ่มอะ จะต้องทำ1ครั้งกินได้3วัน เพราะว่าอะไร เราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดนะคะในการที่จะ ส่งตังกลับบ้านเพราะยังไงซะเรา ต้องกำหนดตัวเองเอาไว้แล้วว่า เราจะต้องส่งให้ได้เดือนละ 10,000 บาท ตัวเองเนี่ยอีก1บาทอยู่ที่นี่ ค่าเช่าบ้านค่ากินค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะต้องทำให้ได้ 10,000 เยน 10,000 เยนก็คิดเป็นเงินไทยสมัยนั้นก็ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทเนี่ยเราจะต้องอยู่ให้ได้ ให้ครบ1เดือนทำยังไงล่ะ ประหยัดที่สุด ข้าวถุงหนึ่ง20 กิโลเราต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็อาหาร สมัยนั้นข้าว1กิโลมันอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเยนเนาะ 3,000 4,000 กว่าเยน20 กิโลใช่ไหมคะ แล้วก็ ยังไงล่ะ อาทิตย์ละ 1,000 เยน ในการซื้ออาหาร มาทำ เพื่อที่จะทำยังไงให้มันครบ1อาทิตย์ 1,000 เยน1อาทิตย์ 1,000 เยน1อาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ดีที่ว่าเราได้ค่า รถไฟจากบริษัทด้วยใช่ไหมคะถ้าไม่มีค่ารถไฟค่ารถบัส โอ้โฮ นิ่มก็ไม่รู้ว่านิ่มจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไงเนาะเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องส่งกลับให้ทางบ้านให้ได้อะ มันก็สนุก ในการปั่นจักรยาน คือทางบริษัทเขาก็ ให้ค่ารถไฟใช่ไหมคะแต่นิ่มก็ปั่นจักรยานไปทำงานเพราะอะไร ประหยัดค่ารถไฟไง ประหยัดค่ารถไฟเพื่อที่จะ มีเงินเก็บตรงนี้ นะคะ ก็ โรงงานเขาก็ มีสวัสดิการแค่นะรถไฟกับค่าเดิน ค่ารถบัสใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราจะประหยัดได้ที่ดีที่สุดก็คือสิ่งนี้ นิ่มอยู่บ้านยังไงใช่ไหมคะ อยู่บ้าน ทุกคนคงจะรู้จักส้วมหลุมเนาะ ส้วมหลุมนี่ของคนญี่ปุ่นเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นส้วมชักโครก เป็นห้องน้ำชักโครกนั่นแหละ แต่ว่า มันก็จะเป็นส้วมหลุม ไกลมาก พอมัน ทีเนี้ยพออยู่ที่นี่มันไกลเกินใช่ไหมคะ ที่พักของนิ่มอะ มันไกลเกินนั้นพี่เขาก็เลยหาที่พัก แต่เขามีที่พักของเขาอยู่แล้วแหละ พี่คนที่นิ่มมาเลี้ยงน้องให้เนาะ เขาก็เลยพาไปอยู่บ้านเช่าที่ ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องอาบน้ำ ทำยังไงล่ะคะคุณ อาบน้ำเราก็ต้องไปจ่ายเสียตังค์อาบใช่ไหมคะ ครั้งละ 200 เยน 200 เยน ในการอาบน้ำ1ครั้ง แต่คนญี่ปุ่นน่ะ ของเขาอะ 2 วันเขาอาบครั้งหนึ่ง เขาก็ยังโอเคใช่ไหม แต่เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ 2 วันอาบน้ำ1ครั้ง มันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำไม่มี ใช้ยังไงคะ ใช้ห้องน้ำรวมสิคะ ห้องน้ำรวม มันก็จะแยกออกไปอีกต่างหากใช่ไหมคะ ใน จากห้องเราเนาะ โอ้ย กลางคืนนี้ต้อง ไม่กินอะไร ไม่ดื่มอะไรละค่ะ กั้นให้ถึงเช้าให้ได้ แล้วทีเนี้ยเรานิสัยคนไทยต้องอาบน้ำทุกวันใช่ไหม จะเสียเงินอาบน้ำทุกวันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ นิ่มทำยังไง นิ่มก็ต้องซื้อกระมังใหญ่ๆมาไว้ แล้วก็ต้มน้ำในห้อง มันจะมีเตาแก๊สให้อยู่เนาะ มีเตาแก๊สให้ แล้วก็ที่ล้างจานใช่ไหมคะ ที่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้มน้ำร้อนใส่กระมัง อาบสิคะ อาบในห้องเลย ต้องหาผ้ายางผ้าอะไรมาปู อาบเสร็จเราก็ต้องเทลงไอ้ ที่ล้างจานเนาะ นั่นแหละเราต้องอยู่ให้ได้ อยู่ตรงนั้นให้ได้จริงๆนะคะ อันนี้ มันยังไงล่ะ เราอยู่ไม่ได้ เราไปใช้ เช่าบ้านแพงๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอยากจะเก็บเงินกลับบ้าน อยากจะสร้าง ฐานะให้พ่อกับแม่ให้น้องได้เรียน ส่งน้องให้เรียนสูงๆ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็คิดว่า เราทำงานอยู่ที่นี่กลับมาเมืองไทย แล้วคิดว่าเราจะมาลง เรียนต่อ ใช่ไหมคะ เพราะว่า การลงราม การลง เรียนรามคำแหงมันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดอายุนี่ว่าจะต้องจบม.6 แล้วต้องมาเรียนเขา อายุเท่าไหร่ก็ลงได้ใช่ไหมคะ เรียนรามหรือว่าเรียนสุโขทัยอะไรประมาณนั้น ในความคิดของเรานะว่าอยากจะเรียนต่อ แต่ทีเนี้ยพอมันเหตุการณ์ที่ว่า มีนักเรียนไทยเขาติดต่อแฟนให้นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนความคิดที่จะ แต่งงานหรือว่ามีแฟน ที่จะ สามารถ สร้างรายได้ ส่งกลับบ้านให้พ่อกับให้แม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า เราคิดว่า อยู่เมืองไทยอ่ะ เราทำงานส่งให้พ่อให้แม่เดือนละ 10,000 มันเป็นไปไม่ได้ เด็กอายุแค่ 20ตอนนั้นถ้าเกิดว่านิ่มยังอยู่เมืองไทย นิ่มคิดว่านิ่มคง เสียผู้เสียคนแน่นอนอ่ะ คงติดเพื่อน กินเที่ยว คงไม่รู้จัก คำว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่ใช่ไหมคะ แต่พอนิ่มมาอยู่ตรงนี้แล้ว นิ่มมีความรู้สึกว่านิ่มได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ได้ทำอะไรให้พ่อกับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ นี่แหละเป็นสิ่งที่นิ่มภูมิใจมากนะคะ ก็ EP นี้นิ่มคงเอาไว้แค่นี้นะคะ ก็รอ ติดตาม EP ต่อไปนะคะว่า หลังจากที่นิ่มตัดสินใจว่านิ่มจะมีแฟน แล้วก็ คิดที่จะแต่งงานกับญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นยังไง ทำไมนิ่มตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเขาใช่ไหมคะ เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วตัวเองก็ไม่อยากจะมาญี่ปุ่น <laughs> ไม่อยาก เพราะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือ ทำไม กล้าตัดสินใจที่จะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีญาติพี่น้องเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทำอะไรเราต้องคิดเอง ไม่มีที่ปรึกษา ต้องตัดสินใจเองทุกอย่าง จะต้องทำให้ได้ใช่ไหมคะ นั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นของการที่ นิ่มจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นให้ได้จริงๆนะคะ